สวัสดีครับวันนี้เจอกับผมนะครับมิกรีวิวนะครับเช่นเคยนะครับผม วันนี้จะมาดูนาฬิกานะครับรุ่นหนึ่งของ SKMEI นะครับผม รุ่นนี้ที่ผม เพิ่งซื้อมานะฮะล่าสุดเลยนะฮะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะรุ่นนี้ อ่าเป็นรุ่น หนึ่งสี่สี่สามนะฮะ ก็รุ่นนี้เรือจะใหญ่อยู่นะครับ ก็ฟังก์ชันก็จะมี อ่า บอกอุณหภูมินะฮะบอกความสูงนะฮะแล้วก็เข็มทิศนะฮะแล้วก็นับก้าวได้นะครับ นับจังหวะนะครับได้นะครับ อ่าเรามาดูตัวเรือนคร่าวๆกันนะฮะ ก็สายก็จะเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะฮะ ฝาหลังนะฮะ ก็แน่นดีนะครับตัวเรือนสวยงามเลยนะฮะ อ่าเลื่อนเอ่อ รุ่นนี้นะครับมันจะมีเป็นสีดำนะฮะขอบตรงนี้สีดำ สีส้มนะฮะแล้วก็สีฟ้านะฮะ แต่ผมซื้อเป็นสี ส้มนะฮะ โอเคนะครับก็ถ้ามาเทียบกับรุ่นก่อนหน้านั้นนะครับที่เป็นรุ่นหนึ่งสามแปดห้านะครับ อ่า ก็สองรุ่นนี้ฟังก์ชันจะคล้ายๆกันนะฮะเหมือนเหมือนกันเลย รุ่นตัว ล่าสุดก่อนหน้านั้นที่ซื้อมานะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตัววัดอุณหภูมิก็มีนะครับวัดความสูงแล้วก็วัดนับก้าว แล้วก็เข็มทิศนะฮะ ก็ฟังก์ชันจะเหมือนเหมือนกันนะฮะแต่ว่า เห็นไหมครับว่าเรือนนี้มันจะหน้าปัดมันจะใหญ่กว่าเรือนนี้นะฮะ ซึ่งดูง่ายกว่านะฮะ แต่วันนี้เรามาดูเรื่อง เรือนนี้ก่อนนะฮะ ก็การตั้งค่าก็เหมือนเหมือนกันนะฮะสองรุ่นนี้ เรามาดูการตั้งค่านะฮะ การตั้งค่าเวลานะครับให้กดตรงนี้นะฮะ ปุ่มโหมดนะฮะค้างไว้นะครับ เห็นไหมครับจนกว่ามันจะกระพริบ แล้วเราก็กดปุ่มเพิ่มลดตรงนี้นะครับนี่ ปุ่ม start แล้วปุ่ม repeat นะฮะ reset นะฮะไม่ใช่ repeat ถ้าเราตั้งเสร็จแล้วเราก็กดโหมดอีกทีนะครับมันก็จะเลื่อนมาที่ นาทีนะฮะ เพิ่มลดเพิ่มลดอันนี้นะฮะ อ่าถ้าจะตั้ง ชั่วโมงก็กดอีกทีครับมันก็จะมาที่ชั่วโมงเนี่ยเห็นไหมฮะ เราก็สามารถเพิ่มลดเพิ่มลดได้นะฮะ อ่าเสร็จแล้วเราก็กดอีกทีนะครับถ้าตั้งเสร็จแล้วกดโหมดอีกทีครับผม ก็จะมาที่ปีนะครับปีก็จะนับเป็นคศนะครับก็ปีนี้สองศูนย์สองศูนย์นะครับผม ก็เหมือนเดิมนะเพิ่มลดเพิ่มลดนะฮะ ก็ถ้าตั้งเสร็จแล้วก็กดโหมดอีกทีครับผม ก็จะมาที่วันที่นะฮะ เราสามารถสลับ วันมาก่อนหรือว่าเดือนมาก่อนได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น วันมาก่อนเดือนนะครับที่ผมตั้งไว้ ก็เพิ่มลดเพิ่มลดได้นะฮะนี่ ในวันเดือนสามเสร็จแล้วเราก็เลื่อนไปเรื่อยๆครับกดกดนะฮะกดปุ่มโหมดเรื่อยๆครับ ก็จะมาที่ วันที่นะฮะก็สามารถ เหมือนตั้งเหมือนกันนะฮะเพิ่มลดเพิ่มลด ยี่สิบสามยี่สิบสี่เนี่ย เสร็จแล้วเราก็กดโหมดอีกนะฮะ ก็จะมาที่ เราจะสามารถตั้งว่าให้เดือนนำหน้าหรือว่า วันนำหน้านะครับ นี่ฮะถ้ากดปุ่ม start นะฮะตรงนี้ จะเป็น มันนะฮะมันทับดีนะครับหมายถึงว่า เดือนนำหน้าวันนะฮะแต่ผมเลือกเป็น วันนำหน้าเดือนแล้วกันนะฮะ ตั้งเสร็จแล้วกดโหมดอีกทีครับ ก็จะมาที่ตั้งเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือว่าสิบสองชั่วโมงนะฮะเราสามารถกดนะกด ปุ่ม start สลับกันนะฮะยี่สิบสี่กับสิบสองนะฮะ ถ้าตั้งเสร็จแล้วก็กดโหมดนะฮะ อันนี้ การตั้งความสว่างของไฟหน้าจอนะครับไฟหน้าปัด ให้ระบบมันตั้งให้เป็นสิบอยู่แล้วนะครับก็สามารถลดได้นะครับถ้าใครไม่ชอบ ลดสิบ นี่ ผมตั้งไว้ที่สิบแล้วกันนะฮะ อ่าเสร็จแล้วก็กดโหมดอีกทีครับ อันนี้ตั้งค่าปุ่มกดนะฮะให้มันมีเสียง ตี๊บหรือเปล่านะครับอ่าผม ตั้งเป็นออฟแล้วกันนะฮะ ตั้งเสร็จแล้วกดปุ่มโหมดอีกทีนะฮะ อันนี้เป็นตั้ง อ่าเขาเรียกว่าตำแหน่งนะฮะตำแหน่งวัดอ่า อากาศนะฮะเห็นมันจะกริบเล็กๆนะฮะมันดูไม่ค่อยชัดอะซูมไม่ค่อยชัด อันนี้ก็ไม่ต้องตั้งก็ได้นะครับก็กดโหมดอีกทีฮะ อ่าก็จะมาที่หน้าจอหลักนะครับ แล้วก็พริบใช่ไหมครับก็กดค้างไว้ครับ อ่าก็จะมาหน้านี้